ดีค่ะ คลิปนี้เราจะไปเที่ยวที่Bodiam Castle right darling?
Mm-hmm.
Bodiam Castle ค่ะ เป็นปราสาทที่อายุกว่า600กว่าปีเกือบ700ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นปราสาทอีกเมืองเมืองหนึ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์ This town, what is name, darling?
Bodiam.
Bodiam ที่เมืองโบเดียม เป็นชื่อของเมืองเลยปราสาทนี้ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ ทางเดินไปนะคะ ทางขึ้น คนมาเที่ยวเยอะมาก เดี๋ยวจะแพนไปรอบๆปราสาท ถนนเขายังอนุรักษ์ไว้เดิมๆนะคะ เป็นทางเป็นลูกรัง ถ้าเป็นบ้านเราก็จะประมาณลูกรังค่ะ ถึงตัวปราสาทนะนี่นะคะปราสาทอายุเกือบ700ปีนะคะ Who is live here, darling? Before?
It was built in 1385 by Sir Edward Dalyngrigge and his wife.
King Edward, right?
No, Sir Edward Dalyngrigge.
อ๋อเซอร์อ๋อท่านเซอร์เอ็ดเวิร์ดอยู่ที่นี่เมื่อก่อนเมื่อ600ปี700ปีที่แล้ว600กว่าปีที่แล้ว
Which way you want to go? This way or that way?
We can go this way. เราจะเริ่มรอบปราสาทนะคะ อันนี้จะมาเรียนรู้ประวัติศาสตร์เด็กๆก็จะมาเยอะเพราะว่ามันจะตรงกับSchool Holiday พอดี ช่วงนี้อังกฤษ School Holiday นะคะ เขาสร้างไว้กลางbefore it don't have water, right?
No, they built it with the water so people cannot come in.
อ๋อ เขาตั้งใจสร้างไว้กลางน้ำจริงๆ เพื่อป้องกันศัตรูไม่ให้เข้าไปไปถึงตัวปราสาทง่ายๆ คุณต้องว่ายน้ำเข้าไปประมาณนี้เราก็จะเขาเรียกว่าบั่นทอนกำลังคู่ต่อสู้ประมาณเนี้ย
Hmm. People cannot come to the wall. They shoot them before they can come
อื ม
to try to swim in the water.
คุณต้องโดนยิงโดนฆ่าก่อนที่จะไปถึงตัวปราสาทอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าก็เหนื่อยก่อนอุ้ยปลาเดี๋ยวจะซูมไปมีปลาด้วยค่ะ อืมมีแต่ตัวใหญ่ๆ มิน่าเด็กๆชอบมาที่นี่ นะคะ เยอะมาก ปลามีตัวตัวใหญ่ๆ จะแผนกล้องให้ดู
Have some food.
เขาคิดว่าน่าจะมีอาหารให้เขา เขาก็เลยมาได้ยินเสียงคน สัตว์มันก็มีสัญชาตญาณนะคะ นี่ค่ะ อยู่อังกฤษ1 ปีก็ไล่เรียน ย่างเข้าปีที่2มาได้เดือนหนึ่งแล้ว เราก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปเรื่อยๆก่อน เพราะว่า เรายังไม่เคยไปไหน ก็ต้องศึกษามาก แล้วก็ต้องค่อยๆศึกษาไป จะได้รู้เรื่องราวประวัติศาสตร์ของอังกฤษ เพราะว่าอังกฤษค่อนข้างจะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน พอสมควร อ๋อบรรยากาศสวยงามมากค่ะ ถนนเขาก็ยังอนุรักษ์ไม่ยอมเทคอนกรีตเห็นไหมคะอยู่ข้างหลังเจี๊ยบ เป็นลูกรังสมัยก่อน ถ้าบ้านเฮากะยังเป็นทางขี้หินแห่อยู่ประมาณเนี่ย ยังเป็นลูกรังอยู่ ก็ตอนนี้บ้านเราก็ลาดปูนลาด ยางมะตอยไปเรียบร้อยแล้ว
Cross the bridge to get in.
นะคะ เด็กๆกำลังเดินเข้าไปที่ตัวปราสาท คือคุณสามีเนี่ยนางเคยมาตั้งแต่สมัยที่เป็น นักเรียนในมัธยมมาเข้าแคมป์ เข้าค่ายที่นี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เหมือนบ้านเรานั่นแหละค่ะ บ้านเราก็มีการเข้าแคมป์เข้าค่ายในวัย ประถมมัธยม จะก็ได้ความรู้อีกหนึ่ง อ๋อ เสียงนก เสียงนกเป็ด มันดาริน ถึงทางเข้าแล้ว Let's go darling ทางเข้าค่ะ โอ้ เด็กๆเยอะมาก เป็นปราสาท ที่สร้างไว้เพื่อ รักษาดินแดน ไม่ให้ศัตรูมาก้ำการเพื่อรักษาดินแดนของประเทศ อังกฤษ ของเกาะอังกฤษนะคะ นี่คือภูมิปัญญาของเขาที่สร้างเมื่อ600 กว่าปีเกือบ700 ตัดกำลัง เดี๋ยวจะพูดไปนั่นแหละ ตัดกำลังศัตรู จะว่ายน้ำไปที่ ปราสาทที่ตัวผู้บังคับบัญชาการ ฆ่าผู้ที่เป็นบังคับบัญชาการยาก เพราะว่า ต้องว่ายน้ำไปมันก็จะโดนตัดกำลังก่อนโดนยิงก่อน บรรยากาศรอบๆ เนี่ย เห็นสามีบอกว่าจะมีเด็ก โรงเรียนต่างๆของอังกฤษนักเรียนนักศึกษาเข้ามาเข้าค่ายที่นี่ด้วย เพราะว่ามันมีสคูลด้วยมีโรงเรียนเรียน ให้เรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ น่ารักจัง เส้นทางเข้าปราสาท โอ้ ฮัลโหล เห็นไหมดูข้างบนนะคะสถาปัตย์ข้างบน อันนี้คือสถาปัตยกรรมข้างบน โอ้ข้างในก็จะเป็น จุ๊บเคยเห็นแต่ในหนังฝรั่งแล้วมาเพิ่งมาเจอด้วยตัวเองจริงๆเมืองป้อมพระการเมืองรักษาชายแดนเห็นไหมคะ โอ้สวยค่ะสวยสวย ทางเข้านะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนค่ะ ทุกปราสาท ทางขึ้นก็คล้ายๆกัน แต่ว่าอันนี้เป็นปราสาทรุ่นหลังๆหน่อยเพราะว่ามันเพิ่ง600กว่าปีไม่เหมือนกับ โรเชสเตอร์คาสเซิลเป็นปราสาทที่เก่าแก่เป็นพันปี อันนี้เป็นปราสาทรุ่น หลังๆของ อังกฤษ ยังทันสงครามโลกครั้งที่สองประมาณเนี้ย ช่องนี้เป็นยอดช่องสำหรับแบบ ไป ดักยิงธนู ฆ่าศัตรูที่ว่ายน้ำมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะช่องเนี้ย ก็จะเห็น เป็นช่องสำหรับเล็ง จะก็ได้ความรู้อีกหนึ่ง นี่ทางค่อนข้างจะชันนะคะ เห็นไหมคะ ทางขึ้นชันมาก ค่อนข้างขึ้นลำบาก ก็ส่วนมากก็จะเป็น นายทหารที่มาอยู่ที่นี่ ประมาณเนี้ย จะก็ได้ความรู้นะ ชันจริงๆเห็นไหมคะ ทางขึ้นชันมาก ชันกว่าทุกปราสาทที่จะเคยไป No access, right, darling?
Maybe. It's quite narrow, these stairs, aren't they? That is true.
อันนี้ไว้ฟังค้างคาวใช่ Listen to bats darling. อันนี้ไว้ฟังค้างคาว
Nothing to worry about. We're here now. And Lewis is here. Okay.
Cannot see any.
อันนี้ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำ ก็จะขับถ่ายลงตรงนี้เลย เนี่ย นี่คือห้องน้ำแม้แต่ห้องน้ำก็ต้องมี ที่ส่อง เอาไว้ส่องยิง ธนูประมาณนี้ ดูศัตรูทุกที่ช่องมีความหมายก็คือเอาไว้ส่องศัตรู ผู้มาลุกลาน ในห้องน้ำเล็กๆ จะก็ได้ความรู้หนึ่ง อีก
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมวิดีโอของเรา สำหรับช่อมาลีก็ ขอบคุณมากเลยค่ะ ถ้าชอบก็ฝากติดตามติด Subscribe นะคะ กดเพื่อจะได้ไม่พลาด part ต่อไปหรือว่าตอนต่อไปค่ะ การเยี่ยมชม ปราสาทโบเดียมยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้ติดตาม ตอนต่อไป Thank you everybody to watching my video. Thank you very much.